เพื่อนครับอยู่กับผมเก๋ากิโลโพงครับจาก Autohours Thailand ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Suzuki Ertiga ที่เป็น Smart Hybrid นะครับนี่คือ MPV รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับที่ทำการจำหน่ายแล้วก็ทำการตลาดในเมืองไทยที่เป็นไฮบริดนะครับเดี๋ยวพาไปดูว่ารถคันนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า Suzuki เองเอามากระตุ้นตลาด MPV ของพวกเขานะครับแล้วก็ ราคาเราจะได้ทราบกันภายในงาน Motor Expo และที่สำคัญเลยผมมองว่ามันน่าจะช่วย กระตุ้นยอดของ Suzuki Ertiga ขึ้นมาได้เยอะมากนะครับแล้วเป้าหมายของพวกเขาเลยคือการที่ กระตุ้นความต้องการกระตุ้น เรื่องของ การทำยอดขายของรถ MPV ของ Suzuki เนี่ยนะครับ Ertiga ตัวนี้เนี่ยราคาคาดการณ์กันว่าจะไม่เกิน 900,000 บาทคือ การเปิดตัวนะครับก็จะมีขึ้นในงาน Motor Expo นะครับแต่ว่าวันนี้เรามาพรีวิวให้ทุกท่านได้เห็นก่อนแล้วก็ได้รีวิวด้วย นะครับเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันว่าตัว Suzuki Ertiga ที่เป็น Smart Hybrid นะครับมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างครับนี่คือโซนด้านหน้าของเขานะครับตัวของไฟก็ ถือว่าให้ ไฟด้านหน้ามาค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับและนี่ครับกระจังหน้า ผมว่ามีความสวยหรูหราอยู่นะครับโลโก้ Suzuki ขนาดใหญ่นะครับเป็นสีโครเมียมนี่เลยเห็นไหม คันที่เราถ่ายนะครับ เป็นสีแดงเลือดหมู ด้านหน้าครับก็มีไฟ fog lamp นะครับที่เป็นไฟตัดหมอกนี่ครับ แล้วก็ โซนด้านล่าง นี่ให้ดู ตัวสเกิร์ตด้านหน้าครับ คือ ตัว Ertiga Hybrid ตัวนี้เนี่ย Suzuki เองก็ต้องการที่เอามาเพิ่มลายในตลาดนะครับแล้วเขาก็มองว่ามันเป็นรุ่นแรกที่เป็นไฮบริดด้วยดังนั้นเนี่ยวิธีการที่เขาทำการตลาดแล้วก็สื่อสารเนี่ยก็คือ MPV รุ่นแรกที่เป็นไฮบริดนะครับในตลาดแล้วก็ ในตลาดเมืองไทยด้วยนะครับ นี่เป็นโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีขอบโครเมียมตรงนี้เข้ามา นะฮะนี่ครับ อยู่ข้างบนโลโก้ Suzuki ครับแล้วก็ โลโก้ Ertiga Hybrid นี่ครับ คือรูปลักษณ์โดยรวมจริงๆมันเหมือนเดิมทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่าเปลี่ยนหัวใจในการทำงานใหม่ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินทางไปกับรถคันนี้ครับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับเดี๋ยวไปลองดูว่า feeling ต่างๆของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ ICE เนี่ย ตัวระบบไฮบริดของเขามันช่วยอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวไปดูกันก็จริงๆแล้วเนี่ย ฟังก์ชันอื่นๆนะครับในภายในรถมันแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับตัวลายไม้ตรงนี้ก็มีในรุ่นเดิมแต่ว่ามันก็ให้ความ หรูหราเพิ่มเข้ามานะครับขณะที่พวงมาลัยยังปรับขึ้นลงได้แต่ว่าดึงเข้าออกไม่ได้นะครับนอกจากนี้สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในรถคันนี้นะครับก็คือ นี่เลย Cruise Control นะครับ Cruise Control ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือระบบidling stop นะครับคือเมื่อคุณหยุดรถเนี่ย รถมันก็จะดับเองนะครับแล้วพอปล่อยเบรกเพื่อที่จะเดินเครื่องเนี่ยมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินั่นคือวิธีการทำงานนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็จะมี หน้าจอตรงนี้นะครับที่ ให้ดูว่า วิธีการทำงานแต่ละส่วนแต่ละขั้นตอนของระบบไฮบริด เขาทำงานอย่างไรนะครับระบบขับเคลื่อนการ regenerate นะครับการที่พลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าทำตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองดู ว่า ส่วนต่างๆของตัวรถเนี่ยครับมันจะเป็นอย่างไร นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า ขออนุญาตจัดแต่งทรงก่อนนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปเดินทางกันครับ อันนี้คือระบบ iStop เขาทำงานนะครับเมื่อเราเบรก คือ อย่างแรกเลยนะครับถ้า
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปยังซอยหมู่บ้านล้านนาธารา
จะมาขับรถคันนี้เนี่ย อย่างแรกที่เราจะต้องปรับตัวเลยนะครับก็คือเรื่องของ ตำแหน่งท่านั่งกับการใช้พวงมาลัยเพราะว่า ด้วยสรีระของแต่ละคนแล้วก็ตัวของรถคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า พวงมาลัยเขามันไม่ได้สามารถที่จะ ปรับดึงเข้าออกได้นะครับดังนั้นเนี่ยการปรับตัวกับท่วงท่าการขับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่พอได้แล้วมันก็โอเคนะไม่ได้ถือว่าขี้เหร่ครับถือว่า ขับทางไกลๆก็ไม่เมื่อยเพราะว่าเราก็ได้เดินทางมาแล้วระยะหนึ่งครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามทางหลวงชนบทเชียงใหม่ 3028 เข้าสู่ซอยหมู่บ้านล้านนาธารา
ครับ ทีนี้เนี่ย ตัวระบบ ไฮบริดนะครับที่เขาเพิ่มเติมเข้ามา
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 108
จากที่เราได้คุยกับวิศวกรนะครับมันจะใช้อย่างไรบ้างนะครับ ระบบไฮบริดตัวนี้เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเขาจะถูกดึงมาใช้เมื่อ เราเดินคันเร่งครับนี่ครับ ตัวระบบไฮบริดมันจะทำงาน
เลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนหมายเลข 108
แล้วพอเราถอนคันเร่งมานะครับ มันก็จะ regenerate กลับไป ใช้สำหรับตอนออกตัวแล้วก็ตอนเร่งเครื่อง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 108อีก 6 กิโลเมตร
นะครับ คุณจะเร่งแซงหรือว่า เพิ่มอัตราเร่งหรือว่าเพิ่มความเร็วเนี่ยตรงนี้แหละ มอเตอร์ไฟฟ้าเขาเข้ามามีส่วนช่วย ถึงแม้ว่าแบตเตอรี่มันจะไม่ได้ลูกใหญ่มากนะครับ แต่ว่า มีส่วนสำคัญใน การชดเชยคันเร่งไปได้เยอะครับ เพราะว่าตัวของเดิมเนี่ย เราต้องใช้พลังงานจาก ICE ล้วน พอมาเป็นรุ่นใหม่นี้นะครับ เป็น Smart Hybrid เนี่ย พอคุณเติมคันเร่งปุ๊บ คุณไม่จำเป็นต้องจมคันเร่งเหมือนรุ่นเก่าแล้ว คุณเหยียบคันเร่งไปแค่นิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าเขาก็จะมาช่วยนะครับ เพื่อให้อัตราเร่งมันเร็วขึ้นนะครับ และส่วนสำคัญผมมองว่า รถคันนี้นะ การใช้งานในเมืองเนี่ย มันให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากขึ้นถึง 25% ในเมืองนะครับ ส่วนนอกเมืองเนี่ยวิ่งทางไกลนะครับ ก็ประหยัดมากขึ้นอีก 4% ซึ่งแน่นอนว่าทางไกลเนี่ยเขาวิ่งได้โอเคแล้วจาก 18 มาเป็น 19 กว่าๆก็ถือว่าโอเค แล้วเมื่อเป็นค่าเฉลี่ยนะครับขับนอกเมืองกับในเมืองเนี่ย มันประหยัดมากขึ้นถึง 13% นั่นแหละที่ตัวของไฮบริดตัวนี้มันมาตอบโจทย์นะครับ ถึงแม้ว่า หลายคนอาจจะบอกว่าระบบไฮบริดเนี่ยตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ แต่มันมาช่วยเพิ่ม feeling ในการขับ ความอืดในการเร่งเนี่ยหายไปครับ นั่นคือ feeling ครับ โดยรวมเลยนะครับ ส่วนช่วงล่าง หรือว่าวิธีการขับ handling เนี่ย ก็ยังดีนะครับ ไม่ได้มี ส่วนตัวผมมองว่ารถคันนี้น่าจะเป็น รถที่เหมาะกับ ครอบครัวนะ แล้วก็ ถ้าคนใช้งานในเมืองน่าจะคุ้มมากนะครับ เพราะว่ามันประหยัดเพิ่มขึ้นถึง 25% และทีนี้เนี่ย คนที่จะใช้รถในกลุ่มนี้คงไม่ได้เดินทางไกลบ่อยนักนะครับ แต่ถ้าจะเดินทางไกลจริงๆ มันก็โอเคนะ ไม่ได้ถือว่าขับแล้วเหนื่อยครับ เมื่อกี้เราไปลองขึ้นเขามา ก็ถือว่ามีอัตราเร่งที่ค่อนข้างดีนะครับ ตัวไฮบริดนี่แหละ ที่เป็นตัวช่วยในการเร่งแต่ละช่วงนะครับ พอเร่งใน เร่งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ส่งกำลังขึ้นไปนะครับ เนี่ยมาต่อเนื่องมากนะครับ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว อันนี้เป็นการ regenerate กลับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เรื่อง ระบบการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้า เนี่ยครับเขาจะใช้เอามาช่วยตอนออกตัวนะครับ นี่ครับ มันจะช่วยเพิ่มอัตราเร่ง เห็นไหม คือ ตัวหน้าปัด จะแสดงให้เห็นเลยครับวิธีการทำงานแต่ละส่วนนะครับเนี่ยพอคุณถอนคันเร่งปุ๊บมันก็จะ regenerate กลับนะครับแล้วพอคุณเร่งแซงครับนี่ครับ มอเตอร์ก็จะกลับมาช่วยนะครับให้มีอัตราเร่งที่ดี อีกส่วนหนึ่งที่ผมว่ามันรู้สึกดีขึ้นนะครับนอกจากอัตราเร่งที่ พออัตราเร่งมันดีขึ้นนะครับ feeling ต่างๆมันจะมาเพราะว่า เมื่อคุณขับรถอื่นๆความรู้สึกคุณเนี่ยต่างๆมันก็จะรู้สึกว่าไม่ work เลยแต่พอเขาเพิ่มไฮบริดเข้ามาตรงนี้ครับมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยได้เยอะส่วน handling ผมค่อนข้างโอเคนะวงเลี้ยวก็แคบดีนะครับแล้วก็ handling ในการขับขี่เนี่ยมันค่อนข้างคล่องตัวนะครับ ช่วงล่างถือว่าใช้ได้ นะครับน้ำหนักตัวรถเพิ่มมาประมาณ5กิโลเท่านั้นเองนะครับจากแบตเตอรี่ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตำแหน่งของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ใต้เบาะ นี่ครับใต้เบาะผู้นั่ง โดยสารในแถวหน้านะครับนั่นก็เป็น feeling โดยรวม สำหรับSuzuki Ertiga Smart Hybrid คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ นั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิวแล้วก็ทดลองขับในระยะสั้นๆที่เชียงใหม่นะครับของ Suzuki Ertiga ตัวที่เป็น Smart Hybrid ครับนี่คือรถยนต์ MPV Hybrid รุ่นแรกที่ทำการตลาดแล้วก็จำหน่ายในเมืองไทยนะครับ Suzuki เองก็ตั้งเป้าขึ้นมาสู้ผมแน่นอนว่าเป้าหมายเขาเนี่ยไปชนกับ Veloz คือผมมองแล้วว่าราคาเขาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 890,000 ประมาณนี้ไม่เกิน 900,000 นะครับดังนั้นมาลองดูว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้เดือนละ300คันนะครับลองดูว่า Suzuki Ertiga คันนี้จะไต่ไปถึงไหมนะครับผมมองว่าโดยรวมแล้วเรื่องของสมรรถนะเนี่ย คุณไม่ต้องเหนื่อยมากกับการใช้คันเร่งนะครับแล้วก็ เราจะเห็นได้ชัดว่าระบบไฮบริดถึงแม้ว่าเขาจะให้ แบตเตอรี่ที่ลูกไม่ใหญ่มากนักนะครับแต่ว่าเขาก็เอามาลบจุดด้อยของเขาก็คืออัตราเร่งของเดิมที่มันมีไม่เยอะมากนะครับมันเข้ามาช่วยในเรื่องเวลาที่เราออกตัวนะครับแล้วก็สร้างอัตราเร่งเวลาที่เราเร่งแซงนะครับตรงนี้มอเตอร์ไฟฟ้าจะเข้ามาช่วยได้เยอะมาก หลายท่านนะครับถ้าเกิดสนใจผมมองว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของ MPV ที่โอเคเลยแหละนะครับสำหรับกลุ่มที่ต้องการที่จะขยับจาก รถที่เป็น ICE ล้วนนะครับขยับมาเป็นไฮบริดนะครับและที่เหลือเลยนะครับเรามาลองดูว่า จะพอใจในการขับขี่ไหมนะครับถ้าสนใจเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งครับเดินไปที่โชว์รูมแล้วก็ขอ เซลล์นะครับขอน้องพนักงานบอกว่าเอ้ยพี่ขอลองขับหน่อยนะครับถ้าลองแล้วใช่แล้วดูค่าตัวกับตารางผ่อนเนี่ยมันโอเคกับคุณนะครับนั่นแหละมันจะเป็นรถของคุณตอนนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ